ถ้าหากกฎของความรักนั้นคือการเชื่อใจกัน เฮ้ย งั้นร้านนี้เลย FDC Shop บริการกด game pass และกด Gift Map ต่างๆ แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นเติม Robux ที่ถูกสุดโหดกระโดดขี่เป็ด ก็สามารถเติมได้ในส่วนของ ID Pass และมีบริการเติมเกมอื่นๆด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆเด้อ สวัสดีเพื่อนๆดีดาล ทุกคนเลยครับโอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับแล้วเราก็กลับมาเช่นเคยครับผมกับการอัปเดต Shindo ประจำสัปดาห์นี้นะครับที่จริง ผมพลาดไปหลายสัปดาห์เลยนะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้นะครับมาตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนเนี่ยบอกนะครับให้ผมเนี่ยเล่น Shindo สักทีนะครับบางคนก็บอกว่าพี่ครับพี่ไม่เล่น Shindo เลยเหรอครับพี่ครับทำคลิป Shindo หน่อยครับพี่ครับแจกโค้ด Shindo หน่อยครับคิดถึงมากเลยตอนที่พี่เล่น Shindo ครับใช่ครับซึ่งผมก็กลับมากับคำเรียกร้องของเพื่อนๆแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาสรุปอัปเดตครั้งนี้นะครับพร้อมกับแจกโค้ดให้กับเพื่อนๆกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาธรรมเนียมของเรานะครับเวลาอัปเดตแต่ละทีเนี่ยต้องใส่โค้ดให้กับเพื่อนๆดูก่อนใช่ไหมครับใครที่ใส่โค้ดไม่เป็นนะครับกดลูกศรด้านบนสีแดงด้านบนตรงนี้ได้เลยครับผมและกด edit นะครับแก้ไขตัวละครทางมุมขวาสุดนะครับจะมีคำว่า YouTube Code อยู่นะครับเราจะเริ่มใส่โค้ดเลยซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยโค้ดใหม่นะครับมาเยอะมากนะครับเริ่มที่โค้ดแรกนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูเลยนะครับเป็นโค้ดตัวนี้นะครับผมโค้ดนี้ยาวมากเดี๋ยวผมจะทิ้งรหัสของแต่ละโค้ดเนี่ยหรือโค้ดนะครับไว้ใต้คอมเมนต์อีกทีนึงนะเผื่อแบบว่าใครมองในจอไม่ชัดนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่38 สปินใส่ไปครั้งแรกนะครับได้มาอยู่ที่ประมาณ25 สปินด้วยกันนะครับโค้ดต่อมานะครับจะได้อยู่ที่90 สปินเลยเพื่อนก็ลองใส่กันดูเลยนะครับสำหรับโค้ดนี้90 สปินอาฮะโหพุ่งมาเป็น100กว่าแล้วนะครับ โอเคนะครับโค้ดตัวที่3นะครับเดี๋ยวขออนุญาตก๊อปแป๊บนึงโค้ดตัวที่3ก็ได้อยู่ที่25 สปินนะครับลองใส่ดูเลยนะครับสามารถใส่ได้จริงนะครับมาแบบนี้เลยนะครับต่อมาเป็นโค้ดตัวที่ 4นะครับ ขออนุญาตก๊อปแป๊บนึงโค้ดตัวนี้ดูเหมือนว่าจะได้เพียงแค่25 สปินนะเพื่อนใส่มานะครับ ตอนนี้4โค้ดนะครับก็อยู่ที่200แล้วนะครับเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สิมันต้องหักตอนที่ผมเริ่มต้นใช่ไหมผมอยู่ที่38นะครับโอเครวมๆก็จะประมาณนี้โค้ดตัวต่อมานะครับใส่ไปปุ๊บนี่ก็จะได้อยู่ที่25 สปินนะครับซึ่งโค้ดอัปเดตนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเดี๋ยวผมขอนับดูก่อนนะดูเหมือนว่าจะมีโค้ดหนึ่งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูเลยโค้ดตัวนี้นะครับที่มาในการอัปเดตมีทั้งหมด6โค้ดด้วยกันนะครับจะตามนี้เลยนะครับทีนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตแจกโค้ดเพิ่มเติมนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้โค้ดเก่าๆกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเริ่มเป็นโค้ดเก่าแล้วนะนี่จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับก็สามารถใส่ได้อยู่ที่90 สปินเลยนะครับโค้ดตัวต่อมานะครับก็จะได้อยู่ที่25 สปินก็จัดมาอีกครับโอ้โห มีหลายโค้ดมากเลยที่ผมไม่ได้ใส่เนี่ยพลาดไปหลายอัปเดตเลยเพื่อนๆสามารถลองใส่ตามได้นะครับผมจะทิ้งรหัสโค้ดทั้งหมดที่ผมใส่ในคลิปวิดีโอนะครับแล้วใส่ได้จริงเนี่ยไว้ให้กับเพื่อนๆใต้คอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะครับโค้ดนี้ก็ใส่ได้เหรอเฮ้ยมันมีหลายโค้ดขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนๆที่ผมไม่ได้ใส่ จริงจังปะเนี่ย โค้ดนี้อีกนะครับ เอ้ยได้ว่ะของจริงเพื่อนๆ ตอนนี้ผมใส่มากี่โค้ดแล้วผมไม่ได้นับเลย อ่ะอีกโค้ดนึงได้ไหม โค้ดนี้ก็ยังได้เอ้ยโค้ดเยอะมากอะเพื่อนๆนะครับ ผมไม่แน่ใจแล้วว่าผมแจกไปทั้งหมดกี่โค้ดนะครับ โอเคนะครับซึ่งเอ้าผมลืมบอกไปถ้าเกิดใครนะครับไม่มีในส่วนของ game pass นะครับใส่พอถึง500เนี่ยก็พอแล้วนะครับไม่ต้องใส่เพิ่มแบบผมนะเพราะว่านี้เนี่ยผมมีในส่วนของ game pass นะครับก็สามารถเก็บได้มากกว่า500นะครับโค้ดตัวต่อมาใส่ได้ไหมโค้ดตัวต่อมาก็ยังใส่ได้โอ้โหทีนี้ดูเหมือนว่าจะเหลืออีก3โค้ดนะครับที่แบบว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่นะอีก3โค้ดผมจะลองใส่ดูโค้ดนี้ยังไม่ได้ใส่อีกเหรอนี่ผมพลาดไปกี่อัปเดตเพื่อนๆฮัลโหลฮัลโหลจ๊อโอเคโค้ดนะครับโค้ดนี้ก็ยังใส่ได้โค้ดตัวสุดท้ายนะครับที่สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูเลยนะโค้ดตัวนี้นะครับใส่เข้ามาครับปึ๊บได้อยู่ที่เกือบ700 สปินเลยนะครับถ้าเกิด ไม่นับช่วงเดี๋ยวนะผมน่าจะเริ่มอยู่ที่38ใช่ไหมสปินตอนนี้ใส่มานะครับก็อยู่ที่ประมาณ650กันเลยนะครับเพื่อนๆที่ผมได้มานะครับผมสำหรับโค้ดทั้งหมดนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆนะครับใส่โค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วอยากไปรับชมนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับการอัปเดตครั้งนี้นะครับว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างเนี่ยก็อย่าลืมนะครับที่จะช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกล่องแก้วด้วยนะเพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับเกี่ยวกับแบบต่างๆเนี่ยออกมาก่อนใครเลยใครจะสมัครสมาชิกกันอีกด้วยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยว่าอัปเดตครั้งนี้มีอะไรมาบ้างนะคาถาแยกเงาสำหรับหมู่บ้านใหม่ที่มานะครับถ้าเกิดเราอยู่ในหน้าต่างแบบนี้นะครับจะอยู่ทางขวาล่างนะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดวาร์ปเข้าไปนะครับในเซิร์ฟ VIP เนาะ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ตัดเข้าสู่นะครับตัวเกมของชินโดนะครับพร้อมอยู่กับหมู่บ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับมีชื่อว่า Grace Naruto Maki Bridge ที่แปลว่าสะพานนะครับไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะแต่จะขึ้นชื่อภาษาอังกฤษไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับ Grace Naruto Maki Bridge ที่แปลว่าสะพานนะครับใช่ซึ่งถ้าเกิดเราแปลความหมายตรงตัวเลยนะครับสำหรับหมู่บ้านนี้นะครับก็จะแปลได้ว่านะครับสะพานนารุโตะมากิอันยิ่งใหญ่นั่นเองครับผมส่วนรายละเอียดนะครับของหมู่บ้านนี้นะครับผมขอแปะภาพนะครับพร้อมกับคำอธิบายที่มาจากนะครับชินโดวิกินะครับสะพานนารุโตะมากินะครับอันยิ่งใหญ่สะพานหมอกที่ตั้งนะครับชื่อตามฮีโร่ในตำนานว้าวนะครับแสดงว่าในภาคชินโดนี้เนี่ยนารูโตะนะครับอาจจะเป็นระดับตำนานไปแล้วนะครับผมคำอธิบายนะครับสถานที่อ๋อนะครับนารูโตะมากิสะพานยังเป็นที่รู้จักนารุมากินะครับสะพานเป็นหนึ่งใน 12 สถานที่ที่ผู้เล่นสามารถวางไข่ในปัจจุบันนะครับอยู่ที่ชินโด Life นะครับอันนี้มันแปลตรงตัวเกินไปก็คือ Life ที่แปลเป็นชีวิตเลยนะครับก็เลยเป็นชินโดชีวิตฟังดูแปลกๆเนาะสำหรับหมู่บ้านใหม่นะครับชื่อและรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับต่อมาเราจะมาดูในส่วนของเกณฑ์ไคที่มาใหม่กันเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเริ่มที่เกณฑ์ไคตัวแรกอย่างอันนี้นะครับโดยที่เกณฑ์ไคนี้นะครับใช้ชื่อว่านารุมากินะครับเรียกได้ว่าสอดคล้องกับหมู่บ้านนี้เลยโอกาสในการได้นะครับก็อยู่ที่1/200นะครับถ้าเกิดมี game pass ก็ลดมาเหลือ100เดียวนะในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นเกณฑ์ไคโครนนะครับที่ถูกย้อมแมวมาอีกทีนึงเนี่ย <laughs> ก็ตามนะครับเป็นเกณฑ์ไคโครนเนาะในส่วนของเกณฑ์ไคนี้นะครับก็มีชื่อว่าเซโนโดเคถ้าผมออกเสียงไม่ผิดนะครับโอกาสในการได้อยู่ที่100กว่าเลยนะครับแต่ถ้าลดมา 50% ก็เหลืออยู่ที่85เนาะเกณฑ์ไคตัวสุดท้ายนะครับมีชื่อว่าหยางนารุมากินะครับทำไมเวอร์ชันนี้ต้องมากิมากิเยอะมากเลยนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกณฑ์ไคที่มาใหม่นะครับมีถึง4ตัวด้วยกัน1 2 3 4นะครับซึ่งเกณฑ์ไคนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับหรือเวลาที่เราหาได้เนี่ยเพียงแค่วันที่17นะครับถึงวันที่18เท่านั้นเองนะครับก็คือมีเวลาหาแค่24ชั่วโมงนะครับแล้วก็หายไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับอย่างเช่นผมจะกดซื้อเนี่ยก็ซื้อไม่ได้นะครับจะไปหาสุ่มก็หาไม่ได้แล้วนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยพาเพื่อนๆนะครับทัวร์หมู่บ้านสักนิดนึงแปลงร่างนะครับเป็นร่างเซียนเดี๋ยวนะ เอาผมไม่ได้เปิดเสียงเกมว่าอยู่ไม่มีอารมณ์เลยไม่มีอารมณ์เล่นเลย โอเคนะครับบินขึ้นมาหนึ่งสำหรับเวลาเกิดเนี่ยเราเกิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่นะครับที่เราใช้ PVP นะครับยืนอยู่บนสีแดงตรงนี้แล้วก็ใช้คำสั่ง PVP ได้เลยเด้อโอเคนี่ครับเข้าไปที่ประตูหมู่บ้านนะครับก็จะเป็นประมาณนี้มันคล้ายๆกับหมู่บ้านหมอกเอามาย้อมแมวใช่ผมคิดแบบนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเดินดูก่อนนะครับปั๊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 บก็จะประมาณนี้นะเพื่อนไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า Amazing มากนะครับหรือว่าเราต้องเข้าไปดูที่ตัวหมู่บ้าน ผมเห็นแต่สะพานตอนนี้คือผมเห็นแต่สะพานยังไม่เห็นหมู่บ้านเลย <laughs> มันมีหมู่บ้านไหมเพื่อนๆโอ้นี่เหมือนข้างในจะมีหมู่บ้านนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าหมู่บ้านนี้เราสามารถรับ quest ได้หรือเปล่านะครับมีร้านราเมงใช่นะครับเหมือนกันทุกร้านนะครับโอเคนะครับในจุดตรงนี้ออกมานะครับออกมาแล้วเราก็เดินก่อนเดินก่อนเหมือนจะไม่มีจุดรับ quest นะเพื่อนๆเป็นแค่หมู่บ้านหมอกผสมกับ ใช่เป็นแค่หมู่บ้านหมอก แค่เอาหมอกออกอะเพื่อนๆโดยรวมนะครับหมู่บ้านนี้ก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับ จะเรียกหมู่บ้านก็ไม่เชิงนะเพื่อนๆ <laughs> อ้อมีแค่ตัวสะพานเนี่ยตรงมาก็คือเจอแบบบ้านไม่กี่หลังเองครับสำหรับรายละเอียดการอัปเดตครั้งนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหมู่บ้านใหม่นะครับแจกโค้ดและการอัปเดตครั้งนี้ด้วยมีเกณฑ์ใครอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปวิดีโอตัวนี้ครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปเลยครับบ๊ายบาย